หาวหันมันยืนอยู่ขั้นอยู่คองพี่น้องไม่จุกวนหาวหันมือแหงความหักความมัก แม่นมือนี้กว่าน่ะแม่นมือที่สว่ามือแหงความหักความมักเอเอน่ะ ผู้ละที่มีปอจูแม่จูก็ไปอินตั้งน่ะก็อินหามันม่วนหามันเสียงมกเสียงใจเนอะพี่น้องเนอะแล้วก็ฮักกันหึงๆฮักกันเอเอฮักกันตาผมแรงแต่งกันตาผมร้อนเนอะพี่น้องเนอะ ผู้เสผู้สาวซิมีแม่นยิ่งอันผู้ละบ่มีปอจูอันเนาะไปอินตั้งหน้าก็ซอให้ไหลบ่ไม้บ่ยาวๆบ่ลงดวงต่อแขนนี่เนอะแล้วก็ขึ้นหลังไปตั้งซ้ายไปตั้งขวาก็ไหลบ่ไม้บ่ฮีฮีกาซอยเนอะให้มันสมมกสมใจเนอะอันน้อยต่อกิ้งก่อยไปต้องจวบปอกานี่เนอะเออกวาดเอาไปก็ฟ้าก็ล่มเนอะอันต่อกิ้งก่อยเน่ ผู้ว้าวผู้แพ้วซุ่มบ่าผู้จ้านผู้ละบ่มีแม่จวนไปอินมื้อเนียนไปตั้งหน้าขึ้นดังต้องดุดสุดต่อหัวสุกหัวส่วนไปก็ให้ซอให้มันจวบแม่ลีแม่จันแม่คันแม่หันแม่คันแม่คองเนอะพี่น้องเนอะจวบบ่ไม้แฟลบแตบต่อสองนิ้วให้มันสมมกสมใจเนอะพี่น้องเนอะ แล้วฮักกันมื้อนี้แล้วเลยเถื่อกันก็จ้าไม่เรามือปูไอ้ปลายสางกันบ่แม่นมาเลยฮักมื้อนี้มือต่อๆไปก็ให้ฮักกันมาเลยฮักกันแล้วก็ฮักพ่อฮักแม่ฮักพี่ฮักน้องแอฮักหมูฮักคู่แออย่าลืมฮักไอ้โอ้ยเนอะ ไว้ล่าไว้โลมไปที่นอพี่น้องเนาะไว้อินมามวนเนอะจะว่าคืนนี้คืนนั้นเนอะฮักแป้งกันเนอะ